ไปดูในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยากันบ้างนะครับหลังเขื่อนเจ้าพระยาปรับเพิ่มการระบายน้ำมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่สัปดาห์ก่อนเพื่อรองรับปริมาณน้ำเหนือขณะที่กรมชลประทานได้ประกาศแจ้งเตือนประชาชน 4 จังหวัดพื้นที่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยานะครับเช่นพื้นที่ริมแม่น้ำริมคลองพื้นที่นอกคันกั้นน้ำให้เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดครับล่าสุดคุณผู้ชมครับกรมชลประทานแจ้งว่าจะทยอยปรับเพิ่มการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาท จากอัตรา 2,100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็น 2,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตั้งแต่ 6 โมงเย็นวันนี้เป็นต้นไปนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำทางตอนบนและฝนที่ตกในช่วงนี้ ขอให้ประชาชนในพื้นที่นอกคันกั้นน้ำบริเวณท้ายเขื่อนได้แก่วัดสิงห์อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีอำเภอเมืองสิงห์บุรีอำเภอพรหมบุรีวัดชัยโยจังหวัดอ่างทองคลองโผงเพงจังหวัดอ่างทองลงมาถึงคลองบางบานตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาตำบลลาดชิดตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่อยู่ติดกับแม่น้ำน้อยให้เฝ้าระวังและติดตามข้อมูลสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดครับกรมชลประทานระบุว่าการบริหารจัดการน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาใช้วิธีหน่วงน้ำไว้ด้านเหนือพร้อมรับน้ำเข้าระบบชลประทานทั้งสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาครับเพื่อลดผลกระทบพื้นที่นอกคันกั้นน้ำบริเวณด้านท้ายเขื่อนในจังหวัดชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำ ไป ดูในพื้นที่ลุ่มน้ำป่าสักกันบ้างคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรีโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักชลสิทธิ์ออกประกาศแจ้งประชาชนให้เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำเช่นกันนะครับเนื่องจากเขื่อนป่าสักจะเพิ่มการระบายน้ำจากเดิม 200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็นอัตรา 350 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับโดยเพิ่มขึ้นในอัตราวันละ 50 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและ จะทยอยปรับเพิ่มการระบายน้ำขึ้นเป็นลำดับนะครับตั้งแต่วันนี้ 17 กันยายนถึงวันที่ 19 กันยายนครับนายชูพงศ์ อิสรัตน์ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักชลสิทธิ์บอกว่า ขณะนี้พื้นที่เหนือเขื่อนมีแนวโน้มปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับจึงจำเป็นควบคุมระดับน้ำและปริมาณน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมครับวันนี้ก็คือ 17 กันยายนเพิ่มการระบายน้ำเป็นอัตรา 250 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับวันพรุ่งนี้ 18 กันยายนเพิ่มการระบายน้ำเป็นอัตรา 300 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและ 19 กันยายนเพิ่มการระบายน้ำเป็นอัตรา 350 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจะทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำป่าสักเพิ่มขึ้นจากเดิมประมาณ 1 เมตรกว่าถึง 1 เมตรครึ่งครับโดยระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นน้ำยังอยู่ในลำน้ำนะครับไม่เกิดภาวะล้นตลิ่งแม่น้ำป่าสัก และขอให้ประชาชนติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดด้วยครับนี่เป็นภาพรวมสถานการณ์น้ำแม่น้ำป่าสักที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ลพบุรีครับ